สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนกันในเรื่องการบวกเลขนะคะ ก่อนอื่นนะคะ เราต้องมารู้ความหมายของการบวกเลขกันก่อนนะคะ การบวกเลขคือการนำจำนวนสองจำนวนมารวมกัน เพื่อหาคำตอบ การบวกเลขมีทั้งการบวกในแนวตั้ง การบวกในแนวนอน และการหาผลรวมจากโจทย์นะคะ เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างกันเลยนะคะ ค่ะสำหรับตัวอย่างการบวกเลขในแนวนอนนะคะ ข้อที่หนึ่ง สามบวกแปดเท่ากับเท่าไหร่คะ คำตอบก็คือเท่ากับสิบสามนะคะ ค่ะต่อไปค่ะ ข้อสอง สิบสองบวกยี่สิบสามเท่ากับเท่าไหร่คะ คำตอบก็คือสามสิบห้าค่ะ ข้อต่อไปนะคะหนึ่งร้อยยี่สิบสามบวกสองร้อยสิบสี่เท่ากับเท่าไหร่คะ เท่ากับสามร้อยสามสิบเจ็ดค่ะ ต่อไปเรามาดูตัวอย่างการบวกเลขในแนวตั้งกันเลยนะคะ การบวกเลขในแนวตั้งนะคะ จะมีจำนวนหนึ่งอยู่ด้านบน และอีกจำนวนหนึ่งอยู่ด้านล่าง โดยมีเครื่องหมายบวกอยู่ตรงกลางค่ะ ค่ะ ตัวอย่างข้อที่หนึ่งนะคะสามบวกสองเท่ากับเท่าไหร่คะ เท่ากับห้านะคะ ข้อสองค่ะสิบเอ็ดบวกสิบห้าเท่ากับเท่าไหร่คะ เท่ากับยี่สิบหกนะคะ ข้อต่อไปค่ะหนึ่งร้อยสิบเอ็ดบวกหนึ่งร้อยยี่สิบสามเท่ากับเท่าไหร่คะ เท่ากับสองร้อยสามสิบสี่ค่ะ ต่อไปนะคะเราจะมาดูตัวอย่างการหาผลบวกเลขจากโจทย์ปัญหาค่ะ โจทย์ปัญหานะคะ ชูใจซื้อแอปเปิลห้าลูก และซื้อแตงโมอีกสองลูก ชูใจจะมีผลไม้ทั้งหมดกี่ลูก เดี๋ยวเรามาดูวิธีทำกันเลยนะคะ ค่ะสำหรับโจทย์ข้อนี้นะคะ ก็จะใช้การบวกในแนวตั้งนะคะ ก็คือเอาแอปเปิลห้าลูกมาบวกกับแตงโมอีกสองลูกค่ะ ก็จะเป็นห้าบวกสองเท่ากับเจ็ดค่ะ ค่ะคำตอบก็คือเจ็ดนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้ในเรื่องของการบวกเลขนะคะ ขอบคุณทุกคนที่รับชมรับฟังจนจบนะคะ หวังว่าจะได้ความรู้มากมายค่ะ ขอบคุณค่ะ